นี่ก็มาซื้อข้าวสารแล้วก็อาหารแห้งนะครับ บิ๊กซี ได้ไหม ถุงละห้าโลเลยจะได้หลายถุง จะมีปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ มาม่า มาม่านี่ตอนแรกว่าจะเอาแบบเนี้ยมันได้ปริมาณเยอะใช่ไหมแต่ว่ามัน ถ้าเป็นถ้วยครับอย่างเงี้ยมันจะสะดวกกว่า ปลากระป๋องเราก็ดูวันหมดอายุแล้ว อ่าไปได้ถึงสองปี อะไรวะ ปีสองพันเจ็ดนะครับสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับปีสองพันยี่สิบเจ็ดเราเน้นที่ อ่าดูวันหมดอายุเนาะจะได้ไว้ได้นานๆประมาณนี้ ไปไปเลย การเอาขึ้นไปดีๆลูกเดี๋ยวมันแตกการขึ้นไปข้างบนดิ ยูกิถอดรองเท้าขึ้นไปข้างบนลูกมันไม่พอ ขึ้นไปรอข้างบนเลย เอาหนูขึ้นไปจัดเลยถอดรองเท้าด้วย เอาไว้หลังเบาะเลย เดี๋ยวรับของน้ำมันอีกการมาให้หมด เอาตามบอก ช่วงเนี้ยกวนเจ้า เออ รอแป๊บนึงลูกเออรอรับ เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ เราไปตามมาเพิ่ม อ่า แล้วก็ปิดประตูเสร็จแล้วโอเค หนูไปด้วยไหมพรุ่งนี้ ไปไหม ไปแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงครึ่ง ไปตอนเที่ยง
หลังจากที่แม่น้ำโขงได้ไหลเอ่อท่วมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประชาชนและบ้านเรือนได้รับความเดือดร้อนและเสียหายแบบไม่ทันตั้งตัวอีกทั้งยังมีผู้เสียชีวิตด้วยหลังจากที่ได้ไหลท่วมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วขณะนี้ได้ไหลเข้าท่วมจังหวัดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องทั้งสองฝั่งโขงบ่ว่าสิเป็นนครหลวงเวียงจันทน์หรืออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายก็ได้รับผลกระทบไปนำเรียบร้อยโดยตั้งแต่อันนี้คือบ้านของพ่อหลวงใช่ไหมครับ
เห็นไหม อันนี้แม่สายนะ การอะไรไหม อันนี้เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ซองโลฮี อ่า อันนี้เป็นซองโลฮี เนี่ยมันท่วมแบบนี้เลย ในรอบสามสิบปีลูก อันนี้
เห็นว่าไฟไฟหมดเลยอันนี้คือบ้านสองชั้นใช่ไหม
และที่มากับน้ำคือโคลน
ตรงนี้ด้วย
เขาต้องการที่สุดก็คือเสื้อผ้ามือสอง ที่ที่แม่เก็บเนี่ยเสื้อผ้ามือสอง เนี่ยเขาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ที่สุดแบบเขาเขาว่าเขาต้องการเลยมันมีเพจหนึ่งรับบริจาคเสื้อผ้ามือสองอยู่แต่พี่ หาเพจไม่เจอก็ไปด้วยกันกันเลยทีนี่นะ
ข่าวร้ายสำหรับวันนี้นะครับโลกออนไลน์
เห็นไหมเนี่ยมันจะมากับโคลนแบบนี้เห็นไหม
ของที่จะ
นี่พ่อถ่ายคลิปอยู่ลูกนี่ก่อน เนี่ยเห็นไหมโคลนเห็นไหม กายเห็นไหม
ลูกค้าจ๋าของที่จะส่งให้ลูกค้านี้คือรีดเสร็จแล้วเตรียมขายนะคะนี่
ท่วมหมด
เสียหมดเลย
ในคืนน้ำป่ามาแล้วพอเริ่มแห้งก็เป็นโคลน
มาคืนเดียวเลย
ฮะ
มาคืนเดียวเลย
ไม่ไม่รู้ตอนมายังไงเนี่ยอยู่บนหลังคาแต่ตอนนี้คน
น้ำเชี่ยว
อันนี้คือแม่สาย
ไปช่วยได้
คนหนีหมดอะไรเงี้ยแล้วหมาแมวในอยู่บนหลังคาคือลำบากแล้วก็ตาลอยไปกับน้ำเห็นคลิปนะมีทุกคนคือหนักสุดคือตอนนี้เท่าที่รู้ก็คือแม่สายแต่จริงๆมันไปตั้งแต่ชัยนาทชัยอะไรก็ท่วมหมดเลยแต่ตอนนี้คือหนักที่แม่สายก็คือเนี่ยเห็นหนูเห็นหรือยัง เห็นเห็นหรือยังว่าเขาเขาน้ำท่วมเขาลำบากใช่ไหม
ใช่
อย่างเราเป็นช่อง YouTube เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากแล้วเราก็ไปซื้อของมาเพื่อเป็นพวกอาหารแห้งเขาเรียกว่าข้าวสารอาหารแห้งแต่ก็มีข้าวสารจริงๆนะมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็จะมี เจ เอ็น ไป เจ เอ็น บายบายกล้องมา อ่ามายูอ่าสวัสดีค่ะอ่ามายูมาปูบายบายนะ
สภาพคนเพิ่งตื่น
อ่าแล้วพี่การพี่การนะครับอ่าพี่กี อ่าแล้วก็ แล้วก็สุริยาพาบรรทุกก็คือเราไปซื้อของเมื่อวานที่บิ๊กซีนะครับข้าวสารอาหารแห้งไปกับ เจ เอ็น สองคนแล้วก็ซื้อมา แล้วก็อ่าตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์ด้วยแหละก็เลยเอาหัวลาก
เลี้ยวกระทันหันเกินไปนะคะ
เอาหัวลากไปจริงๆผมดูข่าวอ่าใน TikTok นะครับดูข่าวใน TikTok เขาบอกว่าต้องการเสื้อผ้ามือสองเป็นจำนวนมากนะครับให้แยกให้หน่อยเป็นเสื้อเป็นผ้าแล้วก็ผมพยายามไปดูในเพจในเพจ ที่เขาต้องการเสื้อผ้ามือสองผมจำไม่ได้แล้วของช่องของพี่กันจอมพลังก็อยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าเห็นบอกว่าเขาไปแล้วรถเข้าไปแล้วนะครับของของสถานีโทรทัศน์ NBT เนี่ยผมเพิ่งไปเห็นคลิปเขาตอนวันที่สิบเอ็ด นะครับเหมือนว่าเขาก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงคลิปว่าประมาณสิบเอ็ดอ่าสิบสองสิบสามนะครับวันนี้ที่วันที่เราไปวันอาทิตย์วันที่สิบสี่ป่ะ
ห้า
อ่าวันที่สิบห้าอ่าวันที่สิบห้านะครับวันนี้เราไปวันที่สิบห้าก็ ก็ไปร่วมบริจาคเขาเขาเรียกว่าข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เสื้อผ้ามือสองนะครับก็ทำให้รู้ว่าเสื้อผ้ามือสอง เจ เอ็น เยอะมากนะครับประมาณสามกระสอบเนาะ
อะ
สามไหม
สาม
สามกระสอบของยูกิด้วยเหรอ
นี่โรงเรียนอยู่ในตู้
อ๋อของ อ๋อของ เจ เอ็น อย่างเดียวเลยสามกระสอบนะครับก็โล่งกับโล่ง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 อะไรนะโล่งตู้ไปเลยทีนี้ เตรียมจัดชุดใหม่เข้าตู้แทนได้เลยอ่าก็ทีนี้เราก็เสื้อผ้ามือสองเนี่ยจริงๆเราก็ตั้งใจจะไปบริจาคปกติเราเคยเสื้อผ้ามือสองเราเคยบริจาคอยู่เนาะก็เคย
บริจาคไปแบบนี้แหละ แต่ว่าไปกับโรงเรียนลูก บางทีเขาขอมาแล้วก็เอาไปให้
อ๋อเคย
กับโรงเรียนที่สงกรานต์ยูกิเรียนอย่างเงี้ย
เสื้อผ้ามือสองเราจะเยอะใช่ไหม
ใช่ ก็นิดนึง
อ๋อเขาก็จะบริจาค
อ่า
เรื่อยๆนะเพราะว่า
ส่วนมากก็เอาไปบริจาคอะไร
อ่าพอเราไม่ใช้ของของของเจ๊แอนไม่ต้องห่วงเสื้อผ้ามือสองเป็นเสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นเนาะ อ่าเราซักผ้าพับเรียบร้อยนะครับ
ใส่ครั้งเดียว
ใส่ครั้งเดียวเลยเหรอ
ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไว้เลย
อืมเขาเป็นเขาบอกว่าให้คัดสภาพดีๆหน่อยนะครับแล้วก็แยกเป็นเสื้อเป็นกางเกงนะฮะแล้วก็ไปบริจาคแล้วเขาต้องการก็คือตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรจริงๆจะหาเฟบห่อเล็กด้วยแต่หาไม่ได้นะเพื่อนๆก็ได้อ่ามาม่ามาม่าตอนแรกว่าจะเอาเป็นเป็นห่อผมเอาเป็นห่อนั่นแหละมันได้เยอะแต่ว่าเป็นกระปุกแล้วมันสะดวกกว่านะก็เลยเปลี่ยนเป็นกระปุกแล้วมีข้าวสารปลากระป๋องปลากระป๋องถ้าเพื่อนๆอยากบริจาคก็ต้องดูวันหมดอายุนะที่มันอยู่ได้นานๆข้อมูลมาจากของ NBT เนาะตอนนี้เขาบอกว่าให้ไปที่สถานีโทรทัศน์ NBT ที่ตึกใหม่นะครับตึกใหม่น่าจะอยู่พหลโยธินขาเข้านะเพื่อนๆตอนนี้กำลังเดินทางอยู่กาญจนาทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้ไปเดินทาง let's go
สวัสดีค่ะ
ครับผมถ่ายอย่าง
ค่ะ
ไอผมเปิด จี พี เอส ไปที่ว่าเมื่อวานผมโทรมาจะเอาของไปบริจาคน้ำท่วมที่สถานี NBT อะครับ
ค่ะมาทางไหนนะคะ
อ่า ผมกำลังจะถามว่าผมจะวิ่งลงฝั่งพระรามเก้าแล้วมันออกพหลโยธินแล้วก็กลับรถขาเข้าตึกจะอยู่ซ้ายมืออย่างนั้นถูกไหม
นะแบบ
เห็นบอกว่ามีตึกใหม่ผมก็เลยสงสัย
มีมีมีคือคือตึกใหม่อะมันอยู่ด้านในค่ะยังไงก็ไปต้องไปที่ที่ช่องวิภาวดีก่อนไปให้ถึงตรงช่องอะค่ะแล้วก็เข้าไปในสุดแต่ตอนเนี้ยคือจะลงพระรามเก้าลงทางด่วนพระรามเก้าใช่ไหมคะ
ไอ้ไอ้จุดนี้เดี๋ยวผมหาวิธีไปเองแต่ว่าผมจะต้องไปอยู่ในเส้นพหลโยธินถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะอ๋อนอมค่ะไม่ใช่พหลโยธินเส้นวิภาวดีค่ะ
เส้นวิภาครับเส้นวิภาแล้วก็ไปกลับรถแล้วก็เห็นเห็น
ใช่ เอ่อมมหอการค้าไหมคะเส้นเดียวกับการบินไทยเลยค่ะ ถ้าถ้าจากดินแดงถ้าจากเซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าถ้าเส้นเซ็นทรัลลาดพร้าววิ่งผ่านการบินไทยแล้วจะถึงช่องเจ็ด
ครับ อ๋อจะอยู่ขวามือถูกต้องไหม
เอ่อ จะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ถ้าถ้าเรา
ถ้าถ้าถ้าวิ่งมาจาก ถ้ามาจากเซ็นทรัลนะคะผ่านสุทธิสารนะคะจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
อ๋อ NBT อยู่ซ้ายมือเหรอ
NBT อยู่ซ้ายมือค่ะแต่ถ้ามาจากดินแดงเอ่อลงลงด่วนไม่แน่ใจว่าอะไร เขาเรียกอะไรคะลงดินแดง
ถ้าถ้าผมลงดินแดงตรงค่ายทหารไปฝั่งเนี้ยครับแล้วก็
ลงค่ายอะค่ะต้องกลับรถค่ะถ้าลงมาแล้วเจอยังทมใช่ไหมคะไปกลับรถตรงสุทธิสารค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไปกลับรถสุทธิสาร
ประมาณว่า ประมาณว่าอยู่ขาเข้าถูกไหมครับ
ค่ะ
อยู่ขาวิ่งเข้าขาวิ่งไปดินแดงใช่ไหม
วิ่งไปดินแดงค่ะวิ่งวิ่งไปแล้วมันจะไปออกเอ่อเจอป้ายเจอรปภก็ถามก็บอกเขาว่าจะมาบริจาคสิ่งของอะค่ะเข้าไปอาคารด้านในสุดเลยบอกว่าไปอาคารใหม่อะค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะอันนี้จะเข้าคาดว่าจะถึงประมาณอีกสัก
ครับ สักยี่สิบนาทีได้นะครับผมจะอยู่จะถึงพระรามเก้าแล้ว
ไกล อ๋อยี่สิบนาที อันนี้จากหน่วยงานไหนนะคะโทษทีรับสายสาย
ครับ จากบุคคลนะครับ
อ๋อเป็นบุคคลนะคะได้ค่ะได้ค่ะโอเคยังไงเข้าไปถึงนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ไหม
อืม
นะครับก็เดินทางวิ่งเส้นอ่าเรามา อ่าชลบุรี กรุงเทพชลบุรีนะครับแล้วก็ลงที่เส้นพระรามเก้าแล้ววิ่งไม่ได้วิ่งทางด่วนนะตอนนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกนะครับวิ่งสะพานข้ามแยกและเส้นนี้น่าจะข้ามไปออกดินแดงนะ เส้นนี้จะเป็นข้ามไปออกดินแดงเวลาแม่มารับเช็คแม่วิ่งข้างบนหรือข้างล่าง
วิ่งข้างบน
ข้างบนตรงนี้อ่ะ
ใช่
อ๋อ
บนทางด่วนแล้วแล้วก็ลง
เรามีลูก
ลงพระรามเก้าแล้วมา เนี่ยไง
ข้างล่างเนี่ยตรงนี้แหละมั้ง
ใช่ลงไปแล้วก็ไปกลับรถตรง
แถวเนี้ย อืม
เขาเรียกว่าอะไร
แถวเนี้ยแถวนี้มันจะมีซ้ายมือเดี๋ยวน่าจะทางลงนู่นแหละซ้ายมือจะเป็นทางไป อาร์ ซี เอ
อืม
อาร์ ซี เอ ที่เขามาเที่ยวกันกลางคืนนั่นแหละ
ลงไปกลับรถ
ตรงนั้นแหละหน้า
ตรงนั้นเขาเรียกผังเมืองอ่ะ
อ่าอาร์
แยกผังเมืองจำไม่ได้
ซี อาร์ ซีเอกลางวันเข้าไปได้รถไม่ติดแต่กลางคืนนี่
แน่
รถติดอ่ะแยกข้างหน้าของแกจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอขวามือตรงนี้ไม่ใช่เหรอนี่
ใช่
นี่เราก็จะวิ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็รถจะไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันมีกี่ถุงในการดูของเบาก็ช่วยกันยกแล้วไอ้ของหนักเดี๋ยวพ่อยกเองนี่ก็ให้แม่ยก
แต่ว่ามานี่แน่นนะแน่นแน่นตลอดนะเส้นเนี้ย
ขี่ยกของเบาการยกของเบา
มายูให้เดินไปเองเลยมายู
มายูก็นั่งอยู่ก็ได้แต่ถ้าต้องเดินเข้าไปค่อยลงไป ไม่ต้องรีบไปแล้วก็ต้องรีบกลับนะจริงๆเรามีงานด้วยนะครับคืนนี้แต่ว่า
มายูแค่ค่ะ
วันนี้เราเราก็อ่าทำห้องด้วยนะครับทำเมื่อเช้าผมก็ก่อได้สองแถวเราไปซื้อประตูซื้ออะไร มาไว้ให้อ่าทำห้องคนขับรถด้วยนะครับ พอดีช่างใหญ่ขึ้นมาจากต่างจังหวัดนะ งองู
เออนี่แหละใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม นี่ไง มันตึกบังเยอะแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยนี่ตึกงองูเนี่ยนี่นี่ตึกกระจกกระจกเงาเงาเนี่ยตอนที่ทำใหม่ยังไม่ค่อยมีอะไรบังยังสวยเลยท่านี้เฮ้ยสวยไหม โอ้โห มันงองูจริงเหรอเริ่มตัวเจ
ก็เป็นงอ ก็งองู
อืมตึกงองู
สวยเนาะ โคตรทำมันโคตรสวย
กว่าจะทำได้แม่งโคตรโคตรโคตรเจ๋งอะ
ไอเดียโคตรเจ๋ง
แล้วกระจกทั้งนั้นเลยนะ
ทำเป็นรูปปุยได้ไหมวะ
อ๋อต้องไปดูตึกช้างถ้าตึกช้างก็อยู่เส้นเนี้ยเนี่ยเส้นนี้แหละ เส้นรัชดาเนี่ยตึกช้างตึกช้างก็คือเป็นรูปช้างเลยมีตามีงวงมีอะไร ตรงนี้เขาก็เรียกสามเหลี่ยมดินแดงนะเพื่อนๆเราวิ่งพระรามเก้ามาออกสามเหลี่ยมดินแดงนะครับถ้าตรงไปนู่นนะมันก็จะไปอ่าอนุสาวรีย์ชัยได้นะครับถ้าออกตรงเนี้ยก็ออก ถ้าออกตรงนี้ก็ออกเส้นวิภา วิภาวดีรังสิตนะครับตามที่เขาบอกแล้วก็สถานีโทรทัศน์ NBT เขาบอกว่าจะอยู่ขวามือเหมือนว่าเราต้องไปกลับรถนะเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับวิธีอ่ามาช่วยบริจาคอ่าหรือจะเป็นวิธีติดต่อยังไงเดี๋ยวผมลงไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ อ่ามันสามารถช่วยได้หลายๆช่องทางเนาะ ทางสภากาชาดไทยก็ได้นะครับทางหน่วยงานมูลนิธิต่างๆก็ได้ตามช่องสถานีโทรทัศน์ต่างๆก็ได้ถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปเองนะครับ เดี๋ยวนะเพื่อนๆสามเมตรเก้าสิบกลับได้อยู่สามเมตรเก้าสิบ อ่าเมื่อกี้เราต้องกลับรถเส้น ตรงตรงสะพานสุทธิสารนะผมกลัวมันกลับแล้วมันไม่ถึงเฮ้ย
ไม่ได้พ่อ
มันมีหมวกอะได้อะ
ได้พ่อ
ทำไมมันไม่ได้มีตู้เลย ไม่ได้นะได้ป่าวะ ได้
พ่อ ไม่ได้เหรอ
สามเมตรเก้าสิบได้เลยเพราะมันมันไม่ได้มีตู้ เปิดกระจกดูให้หน่อยจริงๆต้องกลับตรงสุทธิสารนะครับเราเลยเข้ามา เลยเข้ามาก็เลยจะกลับตรงเนี้ยตรงห้าแยกลาดพร้าวไม่มีตู้หัวอย่างเดียว
มันอยู่ยิงแบบนี้ไหม
หัวอย่างเดียวน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าถ้ามีตู้มันสี่เมตรกว่า นะสามเมตรเก้าสิบกลับได้ ดูดีป่ะกลัวกลับไม่ได้
เออ
กลับได้ไหม ได้ได้ได้ ติดแค่เสาธงหมอนนี่
ใช่
ไม่มันติดกับเสาธงเสาธงทำไว้ให้มันวัดระดับความสูงอยู่แล้ว รถมันประมาณนั้นแหละรถกับหมวกประมาณ สามเมตร สามเมตรห้าสิบแล้วมั้งแต่แต่เราก็ดูไว้ดีกว่าต่อให้เรามั่นใจว่ามันกลับไม่ได้ก็ ดูด้วยตาดีกว่า ด้วยการถือกล้องให้พ่อด้วยนะ ถ้าจังหวะให้ถ่ายให้
อะไรยังไง
อืม นี่นะครับจริงๆเราต้องกลับสุทธิสารเนาะเมื่อกี้เราเตลิดนิดนึง เกิดที่กลับรถ
เข้าได้หรือเปล่า
ก็เลยไปกลับตรงโน้นนะครับเดี๋ยวตรงนี้เข้าสถานี
เขาไม่ให้เข้า
NBT นะ ได้บัตรมาไหมเนี่ยบัตรในรถอยู่
พ่อบอกยาม
บัตรไม่ ครับเอาเอาของมาช่วยน้ำท่วมครับ เอาของมาช่วยน้ำท่วม
น้ำท่วมนะพี่ตรงไปเลยครับตรงเจอโค้ง
ต้องแลกบัตรไหม เขาบอกว่าให้ถามว่าตึกใหม่อยู่ตรงไหนตึกใหม่
เนี่ยครับพี่ตรงไปเจอโค้ง ก็เจอตึกใหม่เลย
โอเคครับ
บริจาคน้ำท่วมบริจาค
เนี่ยเขามีเขามีป้ายบอกชัดเจนนะเพื่อนๆสามารถเข้ามา อ่าบริจาคกันเยอะๆได้นะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็คือ NBT เนี่ยก็คือช่องสิบเอ็ด เดิม
เอ็น บี พ่อ
NBT อ่า เราเนี่ยก็จะแปลกๆหน่อยนะครับเราพงเราพอเขาก็จะมองๆหน่อยเพราะว่าเขามารถเบนซ์รถเก๋งรถตู้รถกระบะมอเตอร์ไซค์จักรยาน สามล้ออืมแต่เราเอารถเทรลเลอร์มาเพราะว่าเราคือ
แต่พ่อเอารถบรรทุกมาทำไมก็ไม่รู้
เราคือ
เราคือมนุษย์ธรรมดา
เอา
เออ
เราคือ
มนุษย์นี่แหละ
อืมเราคือช่องอ่าสุริยาพาบรรทุกนะครับ ก็ต้องมารถบรรทุกแหละถึงจะถูก
เขาจะคิดว่าของเยอะมากแค่นี้
อ่า แล้วจะเป็นคันเดียวคันแรกในไทยหรือเปล่า ที่ขับหัวลากเข้ามาสถานี
คืออะไรก่อน
<laughs> เอาเพื่อมาเป็นคันเดียวคันแรกนะครับ
เพื่อคอนเทนต์
เลี้ยวไปแล้วจะเจอตึกใหม่แล้วเพื่อนๆเขามีป้ายบอกอยู่เรื่อยๆมั้ง
ไม่รู้มาอยู่ นี่ไงไม่ใช่เหรอ
น่าจะใต้ตึกนี่แหละมั้ง
โอ้มันมีรถใหญ่
โอ้ยเขามีหัวลากมาอยู่
เออมันมีรถใหญ่เข้ามาอยู่
อืมตกใจหมดนึกว่ามีแต่เรา
นี่ เปิดรับบริจาค
นี่แหละมั้ง
เข้าไปเลย ของไม่เยอะหรอก พ่อพ่อได้
เอาเสื้อผ้ามือสองกับพวกข้าวสารอาหารแห้งมาเอาของมามาช่วยน้ำท่วมอะครับ
ของของอยู่ไหน
อยู่ในรถนี่เดี๋ยวพวกผมขนก็ได้จอดตรงไหนครับ
พี่ไม่ต้องขี่เข้าได้ไหม
ได้ครับได้จอดตรงไหน
จอดจอดตรงนี้มันรถรับน้ำหนักไปนะ
รถเปล่านะ ได้ได้ได้
จอดตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวชิดชิดขวานะ
ครับครับรถจอด
บนหัว
รับตู้เปล่าหรือว่าอะไรครับ
มารับตุ๊ก <laughs> เปล่าเปล่า
ของอยู่ข้างบนเหรอ
ครับครับ
เออเอาก็ได้
ที่ตรงนี้ก็ได้นะจอดไว้ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวแม่จะลงหนูเอาอุ้มน้องการอุ้มน้องก่อนลูก
ลูก มาลงมาเดี๋ยวกี่รับน้องหน่อยลูก น้องไม่ใส่รองเท้าการลงปิดประตูด้วย เดินไปเร็วๆไปกับแม่เร็วๆ
หนูเอ้ยเออเออ
ใช่
นั่นแหละอืม
ไปดิไปดิ
ยืนด้วยกันได้เลยค่ะ
พี่โจดิ
ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องๆเลย
มา ครับแอนถือหน่อยแอนถือ
ให้พี่เข้ามายืนในนี้
อ๋อครับครับ
ให้พี่นักข่าวถามความรู้สึกนิดนึงเนาะเพื่อเป็นการรับบริจาคจากที่ไหนแล้วเราเดินทางมาจากที่ไหนช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ แล้วก็อยากให้ส่งกำลังใจไปถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันตอนนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมอ่าผมมาจากช่องสุริยาบรรทุกนะครับแล้วก็จริงๆใช้เส้นทางนี้ประจำเห็นเห็นป้ายแล้วก็ไปเข้าเลื่อนดูว่าที่ไหนติดต่อได้กันเลยไปเจอใน
อืม
TikTok ของช่อง NBT เลย
NBT
เดินทางมาจากลาดกระบัง ครับผมเอาหัวลากมาเลย
อืม
ว่ามันสะดวกเพราะว่าเราทำช่องกับหัวลากอยู่แล้วครับก็เลยเอาหัวลากมาอันนี้อันนี้คือจากจากจากส่วนตัวเลยนะไม่ได้รวบรวมอะไรของของของเราครับผม
ของไม่ได้ออกจากแฟนคลับเลย
ครับไม่ได้ไม่ได้อาจจะแฟนคลับมา
อืม
ประมาณนี้ครับ เห็นเห็นข่าวในในช่องก็สงสารเขาครับ
อืม
แม่สายแล้วก็อะไรแถวภาคเหนือหลายๆหลายๆเคสครับก็เลยคิดว่าจะช่วยยังไงเพราะเราไม่สะดวกไปช่วยที่นู่น
ค่ะ
ก็เลยมาตรงนี้ประมาณนี้ ครับ
อยากฝากส่งกำลังใจไปถึงผู้ประสบภัยหน่อยค่ะ
ก็ให้เขาสู้ๆนะครับแล้วก็รีบฟื้นฟูเร็วๆประมาณนี้ครับ
อ่าขอบคุณนะคะ
ที่เขาจะถ่ายไปลงช่องนะ ประมาณนี้ ไป ไปเร็วขึ้นรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมกลับกลับเลยนะครับขอบคุณครับ คิดว่ามันจะ ไอ
เออ
ได้ออกข่าวเยอะแยะขนาดนี้
พ่ออ่ะ ดังแน่ๆพ่อเอง
นึกว่า
อืม
พรุ่งนี้หนูไม่มาหรอก
มาแค่แบบบริจาคแล้วก็ไปกลับ
ฮะ
เขาถ่ายคลิปแล้วเขาก็ไปลงคอยดูดิ
เอาไปลงช่อง
พรุ่งนี้หนูไม่มาหรอกหนูยังไม่ชอบออกกล้องอยู่ แม่จริงหรือเปล่า
คนได้
คนกัน
ดู
ก่อนการเดินทาง
เขาบอกว่ารถใหญ่ที่
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ใหญ่ที่สุดที่
เอ้ยเอาไปขี่มาด้วยให้หน่อยได้มา เขาบอกว่าอะไรนะมันจะไม่ได้เงียบไอ้ที่ พี่กี่ลูก
ทำไมถึงไม่บอกว่าเขาจะถ่าย
พ่อไม่รู้
ไม่ไปขับขี่อยู่อีกกระเป๋านึง
เอาอยู่ฝั่งหนึ่ง ของพ่อรุดไม่ได้ ก็ประมาณประมาณนี้ก็เขา สัมภาษณ์โอ้ก็ของเยอะเมื่อกี้พ่อไม่ได้มองของเลย
เออของเยอะอยู่
ของมาเยอะอยู่นะเพราะว่าผมดูเขาลงตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม มาตลอดนะเขาเก็บเดี๋ยวเขามีรถคลังรถนะเขามีคลังรถใหญ่เขาจะ พี่พูดหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยว
เขินเขิน
ไม่รู้ขี้เหร่อ้วนไม่ใช่
พอเอาจริงๆเนี่ยเขินเดี๋ยวดูว่าพี่เขาถ่ายอะไรให้หรือเปล่าน่าจะถ่ายแค่ภาพแหละอ๋อ พี่เขาถ่ายแค่ภาพอ๋อพี่เขาถ่ายวิดีโอให้อยู่ <laughs> พี่เขาโคตรเป็นงานเลยว่ะพี่ส่งโทรศัพท์ให้เขาพี่ไม่ได้บอกเขาถ่ายวิดีโอนะ พี่เปิดกล้องนะเขาถ่ายวิดีโอให้ พ่อต้องยืนยังไงอะแม่
รู้มือไม่อยู่เฉยๆอ่ะ
มือ
ว่าจะไปยืนฝั่งโน้นแล้ว
ให้จับมือนี่พยายามมาไขว้หลังไว้นะเดี๋ยวเพื่อนๆรออ่าเดี๋ยวผมไปตัดต่อแล้วก็ ลงในช่อง YouTube ช่องสุริยา พาบรรทุกเนาะแล้วก็ผมจะแปะ จะแปะอ่าอะไรเขาเรียกอะไรบาร์โค้ดเดี๋ยวพี่เขาส่งบาร์โค้ดมาให้เดี๋ยวผมจะขึ้นบาร์โค้ดให้ทั้งในคลิปนี้นะครับแล้วก็ในโพสต์ภาพนิ่งของผมที่ในช่อง YouTube เนาะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถ อ่ามาบริจาค ช่วยเหลือได้แล้วก็ได้ถึงวันไหนก็สามารถโทรติดต่อได้โทรติดต่อง่ายนะครับเบอร์ที่ติดต่อที่เขาลงไว้ในช่อง TikTok ก็ช่องมือถืออ่าทางมือถือจริงๆเขาบอกว่ามันมีเพจ แต่เผอิญผมไม่ค่อยได้เข้าเพจอะไรพวกนั้นนะครับประมาณนี้ ก็เลยไปดูแต่ใน TikTok นะไปเดินทางกลับ ก็จะเขินๆหน่อยนะประมาณนี้สัมภาษณ์อ่าของช่อง NBT เนาะเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียมมาด้วยก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลงอ่าช่องทางการติดต่อ อ่าเข้าบริจาคของช่วยอ่าชาวภาคเหนือนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นตัว บาร์โค้ดนะครับขึ้นตัวบาร์โค้ดให้ที่ใครสามารถสแกนแล้วก็สามารถถึงเลยนะครับเมื่อกี้ก็อ่าบริจาคช่วยเงินสดไปจำนวนนึงนะครับ แล้วก็เป็นการสแกนเข้านะครับแล้วก็จะ ไม่ใช่เงินสดดิเขาเรียกเป็นการโอนช่วยจำนวนหนึ่งแล้วก็จะเอาเสื้อผ้ามือสองมาให้แบบจำนวนเยอะเลยจำนวนสามกระสอบสี่กระสอบเลยแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งนะมีข้าวสารมีปลากระป๋องมีมาม่าอะไรพวกนี้นะครับจริงๆจะหาเฟบด้วยนะห่อเล็กๆหาไม่ได้นะก็เลยไม่ได้ประมาณนี้เพราะว่าน่าจะต้องการกันต้องการใช้เยอะนะครับ แล้วก็ เราไม่เอาเราไม่เอาน้ำดื่มมาเพราะว่าตอนที่ผมดูดูในข่าวนะผมเห็นคนเอาน้ำดื่มมาเยอะแล้วบริษัทน้ำดื่มแถวๆเนี้ยเขาขนมาเป็นคันรถคันรถเลยเราก็เอาอย่างอื่นมาแทนนะถ้าเพื่อนๆนะสนใจนะครับอยากจะเข้าอ่าช่วยบริจาคประมาณนี้ใครที่ไม่สะดวกไปลงไปเชียงเชียงรายลงไปแม่สายภาคเหนืออะไรนะไม่ไม่ต้องไปเนี่ยก็คือสามารถอ่ามาบริจาคได้ตรงนี้ที่ผมมาก็คือช่อง NBT เปิด Google Map Google Map ขึ้นเลยนะครับอยู่แถวถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้านะประมาณนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสุริยาพาบรรทุกด้วยใครที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ๆก็ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไปเลยนะครับเรามีคลิป ลงให้รับชมไปเรื่อยสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมากมายก็มาบริจาคมาช่วยเหลือก็เลยลงคลิปไว้นะครับไว้ดูเนาะไว้แล้วก็ไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็เป็นสะพานบุญด้วยหมายความว่าเพื่อนๆดูแล้วอยากจะ อ่าเก็บเสื้อผ้ามือสองที่ไม่ได้ใช้แล้วใส่รถกระบะใส่รถเก๋งแล้วก็สามารถเข้ามาบริจาคได้ที่ NBT นะครับตั้งแต่วันทุกวันน่ะอ่าแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกวันนะวันนี้เรามาวันอาทิตย์ก็ยังอันนี้นะสามารถโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ตรงนี้ อ่าสำหรับแค่นี้คลิปนี้อ่าบ๊ายบายเดี๋ยวไปอ่าบ๊ายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบายค่ะ
อากิ การ ยูยู
บ๊ายบาย จ้าจ้าก่อนเลยจ้าจ้าก่อน
บ๊ายบาย โอ้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ